เอาล่ะท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tower Defense X กันอีกแล้ว ก็คือล่าสุดอะยูไม่เข้าใจว่าทำไมนะ คือแชทอะคิดว่ายูเล่น Expert ไม่ไหวใช่ไหมทำไมถึงคอมเมนต์แบบนั้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทีมกันหาทีมกันโอ้ย summon ตลอดเลยเหรอ แย่ละสิแชทเรามัน summon ตลอดเลยจ้ะ summon เยอะไปไหวไหมไหวไหมไม่ไหวจ้ะอุ้ยไหวอยู่อ๋อ shit
Fuiyoh.
เอาแหละเนื่องจากว่าอ่าเมื่อกี้ไม่นับก็แล้วกันนะ
ไม่รู้เป็นไรชอบกินซอสเปรี้ยว ๆ
Expert Expert หวังว่ารอบนี้เราจะไม่แพ้ เอ้ย หวังว่ารอบนี้เราจะเอ่อชนะด้วยกันทั้งสี่คนนะ หวังว่ารอบนี้นะ พี่คิดว่าเราอาจจะผ่านมันไปด้วยกันได้ ใช่ใช่ใช่ถึงแม้ว่าเกมเมื่อกี้พวกคุณจะสภาพจิตหล่อนไปเองก็ตามว่าแพ้ทำไมน้องสาวพี่
เย้ ๆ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  ตาม เอาบทตามแบบที่ ที่ตั้งเอาไว้
ลินกดคูณสองให้พี่ น้องกับพี่จะเร่งเทอร์โบกัน
เย้ๆ
ไปไป
ๆ ๆ ๆ ๆ
น้องวางอะไรต้นเกม ลิน
เย้ ๆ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 
ลินเอาดีๆเอาดีๆ
อืม ลูกระเบิด ป๋องแป๋ง
ไหนอะพี่ไม่เห็นเลย
นี่ไง
ไหนพี่พี่ไม่เห็น
นี่ไง ไม่เห็นได้ไง อยู่เนี่ย
เอาเหรอเอาน้องวางข้างหน้าลืมไป ถ้าเกมนี้แพ้โทษลิน
อะไรอะ ผิดอะไรอะ
คนดูพี่ก็จะต้องไปโทษที่ลิน
Damage Damage มันไม่พออะสิ
เพราะงั้นลินต้องทำให้มันพอสิลินมันหลุดไปแล้วลินทำอะไรสักอย่างลิน
Damage มันไม่ ไม่ทำ ทำทำไม มีรถยนต์ชนอยู่ เขามีรถยนต์ให้
เออเฮ้ยรถของใครอะของเพื่อนเหรอไม่ใช่ของลินเหรออ้าวตกใจ
เออ ไม่ใช่ผม ผม level ยังไม่ถึง
พี่นึกว่าจะของลินโถเอ้ย
รถ level ผมยังไม่ถึง ก็โถ
อืมอ้าวแล้วสรุปน้องจะเอาหมอหรือว่าน้องจะเอารถกันแน่
นี่ไง ก็ซื้อหมอมาแล้วนี่ไง level มันต้อง หกสิบ ไม่ใช่เหรอพี่ ถึงจะซื้อไอ้นี่ได้
ฮะ น้องซื้อแล้วเหรอสองหมื่นอะนะ
อา สองหมื่น
ฮะ
หลัก
ซื้อ
ซื้อหมอมาแล้ว
เท่าไหร่ค่าวางเท่าไหร่ค่าวางเท่าไหร่
ถ้าวาง แปดร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเอาจริงดิพี่คิดว่าน้องจะพูดเล่นซะอีกนะน้องซื้อจริงเหรอเนี่ย
พูดเล่นทำไมอะพี่ ผมไม่ได้พูดเล่น
โอเคโอเคโอเคพี่ผิดเองโอเคมาแต่ว่ามีหมอก็ดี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 
กลัวไม่มีหมอ เฮ้ย เฮ้ย
วัน
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยแว้น
โอ้เขายิ่งลองโอ้พวกนี้ก็ขยันเร่งเครื่องซะด้วย
ฮั่นแน่
ทำไมอ่ะน้องไม่เห็นผีล่องหนเหรอ
อืม อัปสายบนไงพี่ ยังไม่ได้อัปสายบน
อืมเอาสายไหนนะ
ถ้าอัปสายล่าง ต้องอัปสายล่างขั้นสุดท้ายถึงจะเปิดตา สายบนขั้น
อ๋อ
อัปแค่ แค่ สาม ขั้นก็เปิดตาแล้ว
เออถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนั่นเยี่ยมมากไหนก็ไหวอันเนี้ยไหวโอ้ยเลือดสี่สิบเองอืมไม่สี่สิบละโอเคโทษทีเลือดสามร้อย
โอ้ ตัวไอ้
สองร้อย
ตัวหุ่นชุดเกราะเลือดเหลือเลือด
เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่วางไอ้นี่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะ
สาม
พี่วางไอ้นี่ให้หันไหมล่ะ เหมือนมีคนกังวลเกินไปจะต้องเรียกเลือดออกมาลินเรียกเหรอ
ไม่ได้เรียก ไม่ใช่ผม ของผมไม่มีใช้
โอเคของเพื่อนของเพื่อน เรามากันก็แบกสองคนสองปะทะสองก็ดีนี่ พี่ประสานงานกับลินคนนึงก็เกมก็ง่ายขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เดี๋ยวนะ
มีจรวดอะไรผมไม่รู้
มี summon มาเหรอทำไมพี่เหมือนได้ยินเสียง summon โอเค นั่นไง มันอยู่นั่น มันใกล้ตายแล้ว ถ้าจัดการได้ทุกอย่างก็ง่ายนะ มันจะไม่ได้ <coughs>
อยากได้รถถังครับ อยากได้รถถัง
โอ้โห น้องคาดหวังอะไรกับต้นเกม น้องเรียกรถหาลองเรียกร้องหารถถังต้นเกมเนี่ยนะ
อยากได้รถ <chuckles> อยากได้รถถังครับ
อีกกี่ wave อะถึงจะได้รถถังอะอีกกี่ wave อะ
โอเค สแปมหายหมดแล้วพี่ เอาตัวสแปมออกแล้วเออ
เอา skip เลย skip เลย
ตัว spawn ตัว spawn ออกหมดแล้ว โอเค มีแต่ตัวกระจ้อยให้พี่จัดการนะ
ง่ายถ้างั้นก็ง่ายสองกับสามสิบห้าเอง Expert ถือว่าแจมตัวอะไรอ่ะ เออเฮ้ยรถมีแวะยิงด้วยนะรถอะ
เออ เนี่ยผมเล่นสายระเบิด ระเบิดขั้นบนก่อน ค่อยไปเล่นสายล่าง
คิดถูกแล้วแหละที่เอาลินมาด้วย เกมง่ายเลย คิดถูกละไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนกับเกม เอ้ยไม่ใช่ อ่า ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนกับความฝันเมื่อกี้อ๋อชิต
Fui yo.
ความฝันที่ดำมืดเหรอพี่
เฮ้ยไม่ใช
อะตอ่มิก
อืมต่อไป
เนี่ย
โอ้โหระเบิดลินสุดยอดมากเลยอะเท่าไหร่นะระยะเวลาถึงจะช้าก็เถอะนะแต่มัน เอ โอ อี ปะ
ไม่อะ มัน สเปซอะ
splash เหรออ๋อโอเคโอเคถ้าถ้า splash ก็น่าจะกึ่ง
อืม สเปซอะ
เอ โอ อี ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าอ๋อนั่นแจนยังไงก็ต้องจัดเรื่องการเล็งเป้าเองด้วย ไม่ต้องห่วง พี่มั่นใจว่าเกมนี้เราจะชนะได้แน่นอน พี่มั่นใจ
เท่าไร มั่นใจเท่าไร
สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องมากกว่านั้นสิพี่
อ้าวสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่เยอะพอเหรอ
อืม ไม่เยอะ ต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลบมากจัง <laughs> เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์งั้นงั้นน้องก็สลับกันสิ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าน้องอยากให้มากกว่านั้นนะก็สลับกันสิ ก็สลับ
ไม่มีตัว ไม่มีตัวตึงแถวเนี้ย
ให้เป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง จะได้ชนะ skip เลย ถ้าน้องอยากให้ชนะแบบนั้นนะนะ skip ให้พี่รัวๆเลยแต่พี่จะอันนี้ให้ ไหวแหละ ไหวแหละ เออ นั่นแหละ skip skip ลิน skip ไปอยากชนะไม่ใช่เหรอ งั้นเราต้องไปชนะด้วยกัน เฮ้ย เลือดพันสี่กับอัศวิน โอ้โห เป็นพันเลย ลินหาทางเคลียร์ตัว summon ได้ไหม
เคลียร์อยู่พี่ เคลียร์ summon อยู่
โอเค ดีดีดีลินลินลิน skip ยาวเลย skip ยาวเลย ถ้าเล่นกับทีมนี้พี่คิดว่าเราต้อง
โอ้ย
skip แล้วแหละ เพราะว่าอย่าหยุดเลย เพราะว่าถ้าเกิดหยุดอะจบเลย summon นะลิน ไปพร้อมพี่นะ summon นะ เอ้ยไม่ใช่ summon สิ summon ก็แย่ละ
คิดมากจะยิงไม่ทันนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อเลยลินรอรอรอให้เพื่อนเขาจัดการเขามี artillery อยู่ พี่เชื่อมั่นเขาต้องรอดู unit พี่อะว่าทำอะไรได้ไหม ตอนนี้
อย่าเพิ่งกด ใช่เปล่า อย่าเพิ่งกด เดี๋ยวมันจะเพิ่มมากกว่าเดิม
กด กดเลยไหม ไม่ ไม่ไม่
กด
ไม่น่าไหวนะลินเอ้ยไหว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 โอเค
ต้องการรถถัง
อ่ะเดี๋ยวพี่ summon รถถังให้อ่ะ พี่เรียกให้ละคันหนึ่งแต่อีนั่นอ่ะเป็นตัวเฉพาะนะ เลือดมันเยอะเกินไป
เอา slow วาง ปา slow อยู่พี่ ปา slow อยู่ โอ้ Gatling
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ได้ได้
อุ๊ยรถถังยังไหว
รถรถถังพี่จัดการให้ได้โอเคดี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  ลิน skip เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรถถังพี่
เค เอาฝั่งผมนี่อันตรายสุดแล้วเนี่ย
ใช่อันตรายมาก
ขออย่างเดียวรถถังอย่าระเบิด
เบมีเสร็จก็บอสมาแล้วไงเออใช่ใช่ลินลินมีหมอลินฮิวได้ปอมพี่วางให้ละตอนนี้
เล่นหมอแตก <chuckles> เล่นหมอแตกต่อหน้าผมเลย
ทำอะไรให้พวกแก อืมจะถึงแสนสามพันไหมวะเงินพี่พี่ต้องการแค่สามสี่พันมีเงินมาตรงนี้มีเงินนะมันไม่มีเงินให้นี่หว่าเวฟไม่มีเงินให้เอ้าได้ตันละ
กด พี่กด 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 กดไหมเวฟ
แน่นอนกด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 ว่าพวกเรานั้นไหวกันแล้วยังไงล่ะ
ไม่นะ ตัวระเบิดฉัน ไม่นะ ไปหมดเลย เอื้อ หมดตี้
ให้ลินทำหน้าที่ได้ดีที่สุดละ
โอ้ Gatling โคตรโหดเลยพี่
โอ้ ได้ไหนของใครน่ะของเพื่อนใช่ปะ
ใช่ ของเพื่อน
หืมยิงไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปพอดีผ่านได้ก็ผ่านไปดิเอาดิลองสิลินลินลินน้องเอาใส่บนแล้วน้อง buff damage ให้พี่ได้ไหมหมออ่ะ
สายบน
ใช่ใช่ใส่บนแล้ว up damage ให้พี่
อันบนใช่เปล่าพี่ พี่ใส่พร้อมกัน สอง อันเลยพี่ เอาให้พังกันไปข้างเลย
<laughs>
อ๋อ มันต้องอัปอันฟ้าพี่
อันฟ้าเหรอ
มันต้องอัปหมอฟ้าเออพี่
หมอฟ้าจะบวก damage เหรอ
แล้วก็ใช้สกิล ใช่ เมื่อกี้เห็นเพิ่มไป สามร้อย กว่า ๆ สามร้อยยี่สิบ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งดีดีดีนั่นดีนั่นดีนั่นดีลินลินฝั่งนี้อีกอีกได้ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฟ้า หมอฟ้า หมอฟ้า
ใช่หมอฟ้าลิน skip เลย
ไอ้ มอง มอง วางหมอได้แค่ สี่ ตัว <chuckles>
ใช่เหรอถ้างั้นน้องก็ต้องเล่นเล่นหมอไอ้นั้นให้พี่อะเล่นหมอระดับไอ้นี้ให้พี่
อือมองได้แค่สี่ตัว หมอฟ้า
เออเล่นหมอไฟพี่เล่นหมอไฟพี่ตรงตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวพี่บอกให้ลิน buff นะแล้วลิน buff เลยนะลิน
ไม่ทันแล้ว กดปั๊บไปแล้ว <chuckles>
<laughs> โอเค
กดปั๊บ
ถ้าลินเห็นว่าจังหวะไหนมันสำคัญที่จะ buff ก็ buff เลย
เอาป้อมนี้ไม่อัปเหรอพี่ สู้ด้วย
นี่นี่พี่กำลังเก็บเงินอยู่สวยได้ละได้ละอืม
ป้อมจรวดน่าจะเอาไว้บัฟนะ
ใช่นี่เรียบร้อยขายตรงนี้ออกก่อนป้อมจรวดเหรออยาก buff ไหมล่ะ
เรียบร้อยพี่ได้แล้ว
อ่าลอง buff พี่ลอง buff พี่เท่าไหร่
แป๊บหนึ่ง level ยังไม่ เอ๊ย ยังติด cooldown อยู่
ถ้า buff ได้บอกพี่นะพี่จะดู damage มัน
โคตรชิลอะ <chuckles>
buff ยัง buff ยังลิน
ดูแล้วโคตรชิล ยังไม่ถึงพี่
ใช่ ใกล้แล้วบอกใกล้แล้วบอกใกล้แล้วบอกพี่จะดู damage
กดเลยพี่ดูแล้ว กดแล้ว
หู โอ้โหแปดร้อยยี่สิบแปด
แปดร้อยยี่สิบแปด <chuckles>
โอ้โคตรเยอะ
โอเค กดบัฟแล้วพี่
ป๊าดเยอะขนาดนี้ก็พี่ก็เล่นดิถ้ามัน buff ได้ขนาดเนี้ยแรงจัดเลย
เพิ่ม สอง เท่าอะ เพิ่มเป็น สอง เท่าอะ
ไม่ไม่เชิงสองเท่าลีนมันบวกสองร้อยสองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรหรือหรือเท่าไหร่นี่แหละพี่จำไม่ได้โอ้ชนะ
อืม
Expert
เรียบร้อย เออ ต่อไปนี้ต้องใช้หมอ หมอทวนแล้ว ต้องใช้หมอ
สุดยอดเลยลินแค่มีหมอน้องเนี่ย
เดี๋ยว
ยอดละโอเคท่านผู้ชมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าถือว่าเราเสร็จ challenge นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs>